สวัสดี เอฟ ซี ช่องน้ำหมูมวยไทยทุกท่านชอบก่อนช่างวันนี้เราจะมาเปรียบคู่มวยกันในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญนัดประจำวันอังคารที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีมวยให้ติดตามกันทั้งหมด สิบ คู่รับชมถ่ายทอดสดฟรีได้ในกลุ่ม วี ไอ พี นะครับก่อนที่เราไปฟังบทวิเคราะห์วิจารณ์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดทุกคลิปต่อๆกันไปด้วยนะครับสำหรับท่านใดสนใจฟังมวยหูดูมวยสดฟรีแบบไม่มีค่าใช้จ่ายพร้อมรับบทวิจารณ์มวยหลังช่างเปรียบคู่มวยทีเด็ดมวยสดมวยสเต็ปมวยออกตัวแอดมาได้ที่ไลน์ แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า รู้ลึกรู้จริงทุกศึกวงการมวยวันนี้ผมมีโปรโมชั่นดีๆสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สมัครเข้ามาเป็นสมาชิกกับทางเราสามารถรับเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษได้แบบฟรีๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดร่วมสนุกในกิจกรรมทายผลก็สามารถลุ้นรับเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษฟรีได้เช่นกันส่วนกิจกรรมจะเป็นคู่ไหนติดตามรับชมในคลิปได้เลยนะครับมวยรักมวยชอบคู่ที่หนึ่งวันนี้ในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญที่เวทีมวยรังสิตเป็นการพบกันระหว่างก้องภูสิงห์อขำอินพบกับเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยสี่ปอนด์ก้องภูสิงห์อขำอินอายุ ยี่สิบ ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษชกมวยมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบเอ็ด ครั้งเป็นมวยครบเครื่องอาวุธหนักแรงไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอขำอินอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านก้องภูสิงห์คือหกสิบสองกิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าก้องภูสิงห์บ้านสวนภูรีสอร์ทสามฟอร์มหลังของทางด้านก้องภูสิงห์อขำอินมีแพ้คะแนนเพชรใหม่ดาบรันสารคามที่เวทีมวยรังสิตชนะน็อกยกที่สองวาเลนไทน์ไฟเตอร์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สามพลอยวิเศษต้นขนส่งที่เวทีมวยรังสิตส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้เพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีอายุ สิบห้า ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาชกมวยมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า ครั้งเป็นมวยเข่าไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสารฝันกีฬานาทวีอยู่ที่จังหวัดสงขลาน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านเพชรดาราคือ ห้าสิบแปด กิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าเพชรดาราสิทธวีเสน่ห์งามหรือเจ้าเพชรดาราเสี่ยมีน้ำดื่มเจ็ดเจ็ด สามฟอร์มหลังของทางด้านเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีมีชนะคะแนนศิวราชวรินทิดาที่เวทีมวยรังสิตแพ้น็อกยกที่สามทองสิทธิเจริญทรัพย์ที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สาม เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินคู่นี้เก๋าเกมเจอเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่าอยู่ทางด้านก้องภูสิงห์อขำอินก้องภูสิงห์เนี่ยเป็นมวยเจาะยางขว้างกระจกเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้เป็นมวยที่ครบเครื่องเบอร์มวยการผ่านมวยต่อยในเมืองกรุงชื่อชั้นดูดีกว่าส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้เพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีเป็นมวยขวาเป็นมวยสูงยาววันนี้ได้เปรียบเวทน้ำหนักได้เปรียบรูปร่างช่วงชกประเภทขวางหน้าค้ำแทงแต่ว่าเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่มั่นคงอายุน้อยกว่ากระดูกการผ่านมวยเสียเปรียบทางด้านก้องภูสิงห์แต่ว่าวันนี้เวทน้ำหนักรูปร่างช่วงชกได้เปรียบต้นๆวันนี้ก้องภูสิงห์ยืนมวยขวาเดินเตะขาต่อยท้องต่อยหน้าออกหมัดฟันศอกดูดีกว่าสามารถลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้ส่วนทางด้านเพชรดาราจะชนะได้ก็ต้องอาศัยตัวใหญ่ยกสามยกสี่ยกห้าเดินค้ำเดินแทงเดินขวางหน้าเข้าไป ลุ้นกันที่ปลายๆไฟล่าสุดของทั้งคู่ก้องภูสิงห์อคำอินไฟล่าสุดแพ้น็อกทางด้านพลอยวิเศษต้นขนส่งวันนั้นยกหนึ่งยกสองเดินเตะขาต่อยหมัดออกอาวุธได้ดีครับทำท่าจะชนะน็อกแต่ว่ายกสามพลอยวิเศษตั้งลำได้เดินกระทุ้งเข่าเข้าไปหนักๆชนะน็อกไปในยกที่สามส่วนทางด้านเพชรดาราวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ หรือเจ้าเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีไฟล่าสุดแพ้น็อกยกที่สาม เอฟ วัน ปอเพชรมวยไทยวันนั้นนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำครับยกสามกำลังจะเดินคว้าในโดนทางด้าน เอฟ วัน ฟันศอกหล่นลงไปในยกที่สามคู่นี้แย่งกันเกิดกระดูกการผ่านมวยแน่นอนอยู่ทางด้านก้องภูสิงห์รูปร่างช่วงชกแน่นอนครับอยู่ทางด้านเพชรดาราคู่นี้การฟิตซ้อมมาตรฐานการทำมวยดูดีด้วยกันทั้งคู่ซ้อมราวๆอยู่ที่ค่ายประมาณหนึ่งเดือนเต็มๆหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์อยู่ทางด้านเพชรดาราส่วนทางด้านก้องภูสิงห์หน้าเสือเป็นรองแต่ว่าเบอร์มวยได้เปรียบคู่นี้ลุ้นกันต้นๆไปทางด้านก้องภูสิงห์อขำอินครับวันนี้เวทน้ำหนักได้เปรียบแต่ว่าตัวเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าเตี้ยล่ำออกทรงหนาครับหัวจิตหัวใจดูดูดีกว่าเป็นมวยที่ปลายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าระยะต้นๆระยะสั้นสามารถลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้วันนี้ยังซื้อกันที่หมัดซื้อกันที่ลูกหนักซื้อกันลูกหัวจิตหัวใจเบอร์มวยการผ่านมวยดูดีกว่าวันนี้ต้นๆเล่นก่อนยังไงก็ออกตัวแต่งน้ำได้เพื่อเผื่อลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้ยังชอบไปทางด้านก้องภูสิงห์อขำอินครับวันนี้น่าจะชนะเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีมวยรักมวยชอบคู่ต่อมาครับเป็นการพบกันระหว่างลุงพานุแสงบารมีพบกับสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์ลุงพานุแสงบารมีเป็นนักชกจากจังหวัดสงขลาอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรชกมวยมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งมวยอาวุธหนักแรงครบเครื่องไฟนี้ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติชัยยุทธอยู่ที่จังหวัดสงขลาน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านลุงพานุคือหกสิบสองกิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าลุงพานุรัตนพานุหรือเจ้าจิ้งโจ้ทองสิทธิ์เสน่ห์งามสามฟอร์มหลังของทางด้านลุงพานุแสงบารมีมีแพ้น็อกยกที่สองสั่งรบแดงพนมนงรักที่เวทีมวยรังสิตชนะน็อกยกที่ห้าเพชรเลชัยอึ่งอุบลที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดชนะคะแนนสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลคู่ชกวันนี้มาที่เวทีมวยรังสิตส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้สิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลหรือชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆสิงห์อุบลสอก้องเกียรติอายุยี่สิบปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีชกมวยมาแล้วประมาณเจ็ดสิบครั้งไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิ์ออสพิบูลอยู่ที่จังหวัดอุบลน้ำหนักปล่อยๆคือหกสิบสามกิโลกรัมสามฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลมีแพ้น็อกยกที่สองพยัคฆ์ขาวเจดีมวยไทยที่เวทีมวยราชดำเนินชนะน็อกยกที่สามเดือนเพชรเล็กสิทธิ์ทองปอนที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดแพ้คะแนนคู่ชกวันนี้มาลุงพานุแสงบารมีที่เวทีมวยรังสิต คู่นี้กระดูกการผ่านมวยชกมาไล่เลี่ยกันครับไม่ห่างกันมากแต่ว่าทางด้านสิงห์อุบลเนี่ยชื่อมาก่อนดังมาก่อนสิงห์อุบลหน้าเสือตรงกันดีอยู่กับหนึ่งชัยวัฒน์อยู่กับทีมงานกล้วยฉวางอยู่กับทีมงานพี่เพชรมุกดาบรรยากาศเสียงเชียร์บรรยากาศบนล็อกบรรยากาศตัวเงินการอัดฉีดการเสียงเชียร์ดูดีกว่าส่วนทางด้านรุ่งพานุแสงบารมีเก๋าเกมกว่าจังหวะฝีมือมวยฉายวงนอกเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายความเป็นมวยดีแต่ว่าเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจไม่มั่นคงวันไหนต่อยดีต่อยเก่งมากวันไหนไม่แพ้ก็แพ้แบบไม่เอาอะไรเลยคู่นี้เคยชกกันมาหนึ่งครั้งที่เวทีมวยรังสิตวันนั้นสิงห์อุบลขึ้นมาครับได้เปรียบรุ่งพานุประมาณ ห้า สี่ สาม สอง ครับแต่ว่าต่อยไปต่อยมารุ่งพานุอาศัยดักเตะซ้ายต่อยซ้ายสิงห์อุบลเดินเข้าหาทำอะไรไม่ได้หมดสามยกรุ่งพานุกลับมาเป็นต่อสิงห์อุบลประมาณสามช่วงตัวปล่อยตัวในยกที่สี่สิงห์อุบลรู้ตัวว่าเป็นรองครับเดินบวกหมัดเดินฟันศอกรุ่งพานุดักเตะดักแทงอยู่ข้างเชือกปลายยกสี่สิงห์อุบลต่อยท้องต่อยหน้ารุ่งพานุออกอาการกลางอากาศรุ่งพานุกลับมาเป็นรองสิงห์อุบลประมาณห้าช่วงตัวแต่ว่าตอนปลายยกสี่ครับสิงห์อุบลมาหยุดเดินรุ่งพานุตั้งลำได้เดินต่อยหมัดฟันศอกเตะซ้ายไปเน้นๆหลายดอกครับหมดสี่ยกบรรยากาศกลับมาอยู่ทางด้านรุ่งพานุแสงบารมีได้เปรียบประมาณห้าช่วงตัวปล่อยตัวในยกที่ห้าสิงห์อุบลรู้ตัวว่าเป็นรองครับเดินเข้าหาแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันรุ่งพานุแซงเข้าป้ายไปในยกที่ห้าไฟที่แล้วต่อยกันสนุกมากครับไฟนี้กลับมาแก้มือกันใหม่ที่เวทีมวยรังสิตรุ่งพานุจังหวะวงนอกครับดักเตะดักแทงออกอาวุธหลากหลายความเป็นมวยออกสตาร์ทนำไปก่อนส่วนทางด้านคู่ชกสิงห์อุบลจะชนะได้ก็ต้องอาศัยมวยเข่าครับเดินเตะซ้ายเข้าไปขวางหน้าค้ำแทงออกหมัดฟันศอกเข้าไปคู่นี้ครับต้นๆอยู่ทางด้านรุ่งพานุท้ายๆอยู่ทางด้านสิงห์อุบลรูปร่างช่วงชกเวทน้ำหนักปาดหัวตัวเท่ารุ่งพานุเก๋าเกมกว่าเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยออกสตาร์ทนำไปก่อนส่วนสิงห์อุบลได้เปรียบหน้าเสือบรรยากาศเสียงเชียร์ได้เปรียบการฟิตซ้อมมาตรฐานการทำมวยดูดีกว่าคู่นี้ได้อย่างเสียอย่างครับวันนี้ครับเล่นที่การฟิตซ้อมบรรยากาศเสียงเชียร์ในเวทีวันนี้ทำนิดทำหน่อยราคามันเดินวันนี้น่าจะแก้มือได้ครับเบียดท้ายๆวันนี้ผมยังชอบทางด้านสิงห์อุบลสอก้องเกียรติไฟที่แล้วไปหยุดเดินในยกที่สี่วันนี้ขอให้เปิดเกมตั้งแต่ต้นเดินต่อยท้องเดินต่อยหน้าเดินขวางหน้าค้ำแทงแลกหมัดฟันศอกเข้าไปวันนี้การฟิตซ้อมมาตรฐานดูดีกว่ากินกันที่สภาพร่างกายกินกันที่การฟิตซ้อมวันนี้ยังชอบทางด้านสิงห์อุบลสอก้องเกียรติหรือเจ้าสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลสำหรับคู่ต่อไปนี้จะเป็นการพบกันระหว่างสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองพบกับเพชรรุ่งสกเอกวินคู่นี้จะเป็นคู่ที่ผมและทีมงานจัดให้เป็นคู่กิจกรรมทายผลแต่ก่อนที่ เอฟ ซี จะเริ่มทายผลผมจะวิเคราะห์วิจารณ์เป็นแนวทางให้ฟังกันนะครับสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองอายุ ยี่สิบสี่ ปีส่วนสูง หนึ่งร้อย ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรเป็นนักชกจากอำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีชกมวยมาแล้วไม่ต่ำกว่า หกสิบ ครั้งเป็นมวยฝีมืออาวุธหนักแรงไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยลูกเจ้าแม่ไซทองอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์น้ำหนักปล่อยๆของทางด้านสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองคือ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าสิงห์พยัคฆ์อายงยิมหรือเจ้าสิงห์พยัคฆ์สิทธิ์ปานนท์สามฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองมีแพ้คะแนนชาญยุคศักดิ์รุ่งเรืองที่เวทีมวยกองทัพอากาศแพ้น็อกยกที่สามรุ่งเรืองเล็กเกียรติฟ้าลิขิตที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดแพ้คะแนนสัตวัฒน์อวัฒนาที่เวทีมวยรังสิตส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้เพชรรุ่งสกเอกวินอายุ ยี่สิบสอง ปีสูงสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดเพชรบูรณ์ชกมวยมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบ ครั้งเป็นมวยฝีมือครบเครื่องไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสกเอกวินน้ำหนักไปปล่อยของทางด้านเพชรรุ่งคือ ห้าสิบเก้า กิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าฉลามขาวซูจีบะหมี่เกี๊ยวหรือเจ้าฉลามขาวชห้าพยัคฆ์สามฟอร์มหลังของทางด้านเพชรรุ่งสกเอกวินมีแพ้น็อกยกที่สามแคนชัยพันดักระนบุรีที่เวทีมวยรังสิตชนะน็อกยกที่สามสั่งลบแดงพนมนงรักที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดชนะคะแนนสัตวัฒน์อวัฒนาที่เวทีมวยราชดำเนินคู่นี้กระดูกมวยชกมาไล่เลี่ยกันครับไม่ห่างกันมากชกมาเกรดเดียวกันเบอร์มวยการผ่านมวยสูสีกันสิงห์พยัคฆ์เป็นมวยซ้ายเพชรรุ่งเป็นมวยขวาทางมวยทรงมวยคล้ายกันสิงห์พยัคฆ์ประเภทเตะหนักต่อยหนักอาวุธหนักแรงส่วนทางด้านเพชรรุ่งครบเครื่องหนักแรงเช่นกันมีทีเด็ดที่ขาดที่ลูกศอกส่วนทางด้านสิงห์พยัคฆ์มีทีเด็ดที่ขาดที่ลูกหมัดคู่นี้หน้าเสือตัวเงินพอๆกันสิงห์พยัคฆ์หน้าเสือของเสียประมวลหน้าเสือของเจ๊ติ๋วลูกเจ้าแม่ไซทองส่วนทางด้านหน้าเสือของทางด้านเพชรรุ่งสกเอกวินอยู่กับทีมงานสกเอกวินอยู่กับบังดุลหน้ารามบรรยากาศเสียงเชียร์ตัวเงินสู้ด้วยกันทั้งคู่คู่นี้รูปร่างช่วงชกสิงห์พยัคฆ์สูงกว่าลอยกว่านิดนึงแต่ว่าไม่ห่างกันมากการฟิตซ้อมมาตรฐานการทำมวยคู่นี้พอๆกันทางมวยทรงมวยคล้ายกันคู่นี้ครับไฟล่าสุดของทางด้านสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองต่อยไว้นี่แบบเหลือเชื่ออะไรหมดสี่ยกเป็นต่อทางด้านสัตวัฒน์อวัฒนาประมาณห้าสิบช่วงตัวยกห้าโดนต่อยหมัดฟันศอกหักล้มหลายครั้งหมดยกราคาตั้งต่อทางด้านเจ้าสัตวัฒน์อวัฒนากรรมการชูสวนให้ทางด้านสัตวัฒน์นี่เป็นฝ่ายชนะไปส่วนทางด้านคู่ชกเพชรรุ่งสกเอกวินครับไฟล่าสุดนี่ถือว่าต่อยไว้ดีใช้ได้เลยดักเตะดักแทงเอาชนะสัตวัฒน์อวัฒนาไปแบบขาดลอยทั้งคู่คู่นี้หน้าเสือตัวเงินพอๆกันบรรยากาศเสียงเชียร์พอๆกันครับหนักแรงด้วยกันสิงห์พยัคฆ์หมัดหนักต่อยหนักส่วนทางด้านเพชรรุ่งศอกคมเตะหนักเช่นกันครับการฟิตซ้อมหัวจิตหัวใจพอๆกันคู่นี้ได้เสียวัดดวงเลยถ้าสมาชิกชอบมวยซ้ายอยู่ทางด้านสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองแต่ถ้าสมาชิกชอบมวยขวาอยู่ทางด้านเพชรรุ่งสกเอกวินคู่นี้เป็นคู่ที่ผมและทีมงานจัดให้เป็นคู่กิจกรรมทายผลเพียงสมาชิกคิดว่าใครจะได้รับการชูมือในคู่นี้ระหว่างสิงห์พยัคฆ์หรือเพชรรุ่งพิมพ์คำตอบที่มั่นใจในคอมเมนต์แล้วแคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์ แอท จ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า สมาชิกท่านใดตอบถูกลุ้นรับเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษฟรีจากผมและทีมงานได้เลยนะครับมวยรักมวยชอบคู่ต่อมาเป็นการพบกันระหว่างสิงห์น้อยสิทธิประภัยพบกับทางด้านก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลคู่นี้ต่อยสองพักสองนาทีพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์สิงห์ทองน้อยสิทธิประภัยอายุสิบห้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดสิงห์บุรีชกมวยมาแล้วประมาณสามสิบเจ็ดครั้งเป็นมวยเตะซ้ายครบเครื่องอาวุธหนักแรงไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอวันเชิดอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านสิงห์น้อยคือสี่สิบห้ากิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าเฮงเฮงอวันเชิดหรือเจ้าดาวประกายสิทธิ์อาจารย์ต่ายสามฟอร์มหลังของทางด้านสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยมีชนะคะแนนพรสิริสอสริรัตน์ที่เวทีมวยกองทัพอากาศแพ้คะแนนดาวเด่นลูกบันใหญ่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศไฟล่าสุดแพ้คะแนนเพชรทรงหมิงสิทธิ์เสียเจ๋งนายกไกรลาศที่เวทีมวยรังสิตส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้ก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลอายุสิบห้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษชกมวยมาแล้วประมาณสี่สิบครั้งเป็นมวยเตะซ้ายต่อยซ้ายไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยแสงมรกตน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านก้าวโพแดงคือสี่สิบห้ากิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าก้าวโพแดงแสงมรกตหรือเจ้าก้าวโพแดงสิทธิ์ช่างโตวังหินสามฟอร์มหลังของทางด้านก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลมีแพ้คะแนนโรเบิร์ตปานนิวัฒน์มวยไทยที่เวทีมวยรังสิตชนะคะแนนเพชรศักดาหมูทองอะคาเดมี่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยไฟล่าสุดแพ้คะแนนดาวเด่นลูกบันใหญ่ที่เวทีมวยกองทัพอากาศคู่นี้ครับเก๋าเกมกระดูกการผ่านมวยอยู่ทางด้านก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลส่วนทางด้านสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยเป็นมวยเข่าวันนี้ถือว่าเป็นเจ้าบ้านได้เปรียบบรรยากาศเสียงเชียร์อยู่ในซุ้มในสายของทีมงานคนจัดคู่นี้รูปร่างช่วงชกเวทน้ำหนักอยู่ทางด้านสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยครับเวทใหญ่กว่ารูปร่างช่วงชกได้เปรียบเป็นมวยซ้ายด้วยกันสิงห์น้อยเนี่ยประเภทเตะซ้ายล็อกรัดมัดตีเดินปั้มเดินแทงส่วนทางด้านก้าวโพแดงประเภทเตะถอยซ้ายออกจังหวะฝีมือมวยครบเครื่องเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยดีไฟล่าสุดของทั้งคู่สิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยครับวันนั้นแพ้ใหญ่แพ้เพชรทรงหมิงสิทธิ์เสียเจงนายกไกรลาศแบบสู้กันไม่ได้แพ้แบบขาดลอยส่วนทางด้านคู่ชกก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลไฟล่าสุดแพ้คะแนนดาวเด่นลูกบอลใหญ่แพ้แบบขาดลอยเช่นกันครับแพ้ลูกใหญ่เป็นมวยมาแทนวันนั้นแพ้ไปแบบขาดลอยเช่นกันวันนี้ทั้งคู่ยืนมวยซ้ายด้วยกันมาตรฐานการทำมวยอยู่ทางด้านก้าวโพแดงซ้อมค่ายใหญ่มาตรฐานมากกว่าน้ำเลี้ยงดีกว่าอยู่กับพี่ท็อปแสงมรกตไฟนี้เตรียมตัวประมาณยี่สิบห้าวันส่วนทางด้านสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยอวันเชิดแต่ว่าได้หน้าเสือของทีมงานคนจัดกระดูกมวยเสียเปรียบได้เปรียบหน้าเสือก็จริงแต่ว่าการฟิตซ้อมมาตรฐานการทำมวยดูทางด้านก้าวโพแดงดูดีกว่าคู่นี้ต่อยสองพักสองนาทีวันนี้คือจุดเปลี่ยนก้าวโพแดงวันนี้ดักเตะดักแทงเตะซ้ายต่อยซ้ายรอจังหวะฝีมือออกสตาร์ทนำไปก่อนส่วนทางด้านสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยจะชนะได้ก็ต้องอาศัยล็อกรัดมัดตีเดินเข้าหาวันนี้ทางมวยทรงมวยยังดูเสียเปรียบทางด้านก้าวโพแดงครับวันนี้ต่อยสองพักสองดูเวลาดูหมดยกเร็วก่อนวันนี้เล่นก่อนยังไงก็ออกตัวได้เล่นก่อนพอเผยฉายม้วนเดียวก็จบครับวันนี้หน้าเสือตรงเงินเป็นรองก็จริงรูปร่างช่วงชกเล็กกว่าทางด้านสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยก็จริงแต่ว่าเหลี่ยมตัว ไอ คิว มวยการออกอาวุธอยู่ทางด้านก้าวโพแดงดูดีกว่าเยอะครับวันนี้ขอไม่หมดแรงอย่างเดียววันนี้ดักเตะดักแทงอย่าถอยมากอย่างเดียววันนี้ชั่วโมงบินเหนือกว่าน่าจะเอาตัวรอดได้วันนี้ยังชอบทางด้านก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลวันนี้น่าเล่นมากๆอีกหนึ่งตัวน่าจะแจ้งเกิดได้มวยรักมวยชอบปิดท้ายวันนี้ในศึกมวยมันส์สนั่นเมืองบวกพอหลักบุญเป็นการพบกันระหว่างบั้งไฟพิฆาตสายมูโซเกอร์คลับพบกับทางด้านเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์คู่นี้เป็นมวยต่างศึกต่างสายเพชรยินดีปะทะสจวิชิตแปดริ้วบั้งไฟพิฆาตสายโมโซเกอร์คลับอายุสิบเจ็ดปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสองเซนติเมตรเป็นนักชกจากจังหวัดมุกดาหารชกมวยมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่สิบครั้งเป็นมวยฝีมือจัดเชิงสูงไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสายโมโซเกอร์คลับอยู่ที่จังหวัดยโสธรน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านบั้งไฟพิฆาตคือสี่สิบหกกิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าเพชรพงศธรสายโมโซเกอร์คลับหรือเจ้าโดโดแพร่สองเจ็ด สามฟอร์มหลังของทางด้านบั้งไฟพิฆาตสายโมซุเกอร์คลับมีแพ้น็อกยกที่สามทัพไทยสอบเปรียบปุดที่เวทีมวยรังสิตแพ้น็อกยกที่สองกองทัพดาบทิศบางรักที่เวทีมวยรังสิตไฟล่าสุดชนะน็อกยกที่สามเด่นมีชัยจอนพรัตน์ที่เวทีมวยรังสิตส่วนทางด้านคู่ชกวันนี้เปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนอายุสิบสามปีส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเซนติเมตรเป็นนักชกจากกรุงเทพมหานครชกมวยมาแล้วไม่ต่ำกว่ายี่สิบครั้งเป็นมวยฝีมือจัดไฟนี้เตรียมตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพยัคฆ์เมืองชนอยู่ที่จังหวัดชลบุรีน้ำหนักปล่อยๆของทางด้านเปรมพยัคฆ์คือสี่สิบสี่กิโลกรัมชื่อเดิมๆฉายาเดิมๆคือเจ้าแสนมงคลพยัคฆ์เมืองชนสามฟอร์มหลังของทางด้านเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนมีแพ้คะแนนก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลที่เวทีมวยกองทัพอากาศแพ้คะแนนก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลอีกครั้งที่เวทีมวยกองทัพอากาศไฟล่าสุดชนะคะแนนเด่นหลายแก้วสิทธินายกดำที่เวทีมวยกองทัพอากาศคู่นี้เป็นมวยต่างศึกต่างสายครับกระดูกการผ่านมวยชื่อชั้นเบอร์มวยอยู่ทางด้านบั้งไฟพิฆาตสายโมซุเกอร์คลับส่วนทางด้านเปรมพยัคฆ์จะได้เปรียบเวทน้ำหนักได้เปรียบรูปร่างช่วงชกจังหวะฝีมือมวยเหลี่ยมตัวดีเก๋าเกมกว่าเยอะเปลี่ยนชื่อมาหลายครั้งอยู่ทางด้านบั้งไฟพิฆาตเป็นมวยดักเตะดักแทงฝีมือจัดศอกคมแต่ว่าหัวจิตหัวใจไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่ส่วนทางด้านเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนวันนี้เป็นมวยที่หัวจิตหัวใจดีเป็นมวยบู๊ดุดันเดินเข้าหาแต่ว่าความเป็นมวยน้อยกระดูกมวยการผ่านมวยชกมาน้อยกว่าคู่นี้ครับหน้าเสือตัวเงินอยู่ทางด้านเจ้าบ้านบั้งไฟพิฆาตใส่โมซุเกอร์คลับวันนี้ได้เปรียบครบวงจรเลยต้นๆออกอาวุธดักเตะดักแทงหลากหลายกว่าไฟที่แล้วนี่ต่อยไว้ดีมากๆครับอาศัยชั่วโมงบินที่เหนือกว่าดักเตะดักแทงล่อทางด้านเจ้าเด่นมีชัยจอนพรัตน์นี่แพ้น็อกไปในยกที่สามส่วนทางด้านคู่ชกเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนครับเป็นมวยที่หัวจิตหัวใจเกินร้อยไฟล่าสุดนี่เบียดไปแล้วนะครับอาศัยหัวใจรูปร่างช่วงชกที่ได้เปรียบเดินค้ำเดินแทงเดินอัดเข้าไปพลิกชนะเด่นหลายแก้วสิทธิ์นายกดำคว้าอัดฉีดหนึ่งแสนบาททั้งคู่ครับเป็นมวยที่สายเลือดดีด้วยกันบั้งไฟพิฆาตนะครับเป็นหลานชายของด่วนเก้าเก้าอศรีบัวลา ส่วนทางด้านเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนเป็นหลานชายแท้ๆของยามินพีเคแสนชัยมวยไทยทั้งคู่สายเลือดดีด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าเวทน้ำหนักเสียเปรียบทางด้านเปรมพยัคฆ์วันนี้ทางมวยทรงมวยบั้งไฟพิฆาตได้เปรียบเยอะเตะดักแทงเปรมพยัคฆ์จะเดินเข้าหาก็ต้องอาศัยเวทน้ำหนักเดินเบียดเดินอัดเข้าไปให้บั้งไฟพิฆาตยุบแต่ว่าดูแล้ววันนี้เหนื่อยรูปร่างช่วงชกได้เปรียบก็จริงแต่ว่าสมองมวยลูกเก๋าประสบการณ์บนเวทีหน้าเสือตัวเงินวันนี้ต่อยในบ้านตัวเองด้วยเวทน้ำหนักเสียเปรียบหน่อยแต่ว่าชั่วโมงบินเหนือกว่าเห็นดูแล้วสู้ยากดูแล้วเหนื่อยวันนี้แพ้ก็ต้องแพ้แบบสะดุดขาตัวเองแพ้ก็ต้องแพ้แบบหมดแรงวันนี้ดูแล้วปิดประตูแพ้แพ้ยากครับมองมุมไหนก็ดีกว่าต่อยสองพักสองนาทีด้วยวันนี้จะอาศัยชั่วโมงบินจังหวะฝีมือมวยเก๋าเกมกว่าวันนี้เบียดเสียดสีไปแล้ววันนี้ขอให้มีสภาพพกหัวใจมาหน่อยวันนี้แพ้ยากครับชอบมากๆไปทางด้านบั้งไฟพิฆาตตายมูลสนุกเกอร์คลับสำหรับในช่วงนี้นะครับเราจะมาสรุปโปรแกรมการแข่งขันในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญที่เวทีมวยรังสิตนัดประจำวันอังคารที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยคู่แรกเริ่มชกตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเปิดหัวคู่ที่หนึ่งวันนี้เป็นการพบกันระหว่างเพชรสุวรรณสิทธิ์ออสพิบูลพบกับเอกพิทักษ์ก่อวุฒิชัยคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยสี่ปอนด์คู่ที่สองก้องภูสิงห์อขำอินพบกับเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์คู่ที่สามลุงพานุแสงบารมีพบกับสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์คู่ที่สี่สิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไสทองพบกับเพชรลุงสกเอกวินคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์คู่ที่ห้าด่วนอุบลศูนย์กีฬากุดฉิมพบกับคมกฤษสิทธิ์ออสก้าคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยยี่สิบแปดปอนด์คู่ที่หกยอดลิมมูลสิทธิ์ออสพิบูลพบกับยอดธันวาทอเมืองเสมาคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่เจ็ดกังวานเล็กก่อวุฒิชัยพบกับสิงห์บารมีนกยีนลาดกระบังคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่แปดสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยพบกับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพลคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์คู่ที่เก้าบั้งไฟพิฆาตสายโมสนุกเกอร์คลับพบกับเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์ปิดท้ายคู่เอกนำรายการเด่นณัฐพงษ์สายโมสนุกเกอร์คลับพบกับเพชรชลธารสิทธิ์หลวงพี่น้ำฝนคู่นี้ชกกันในพิกัดชั่งหนึ่งร้อยปอนด์และสำหรับในช่วงนี้เราจะมาสรุปผลการให้ทัศนะที่เด็ดประจำวันนี้เพื่อไปต่อสู้หน้าตู้ไปกดเลทกดทิมกดแทงพักยกเพื่อไปทำกำไรเข้ากระเป๋าให้กับสมาชิกในวันนี้โดยมวยรักมวยชอบในศึกมวยมันสนั่นเมืองบวกพอหลักบุญที่เวทีมวยรังสิตคัดมาเน้นๆสี่คู่ด้วยกันเปิดหัวที่เด็ดติดดาวคู่ที่หนึ่งเป็นการพบกันระหว่างสิงห์น้อยสิทธิ์ประภัยพบกับก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันคู่นี้ออกทีเด็ดหนึ่งดาวไปทางด้านก้าวโพแดงศักดิ์แสนพันจังหวะวงนอกอาวุธมวยเหลี่ยมตัวหลากหลายกว่า วันนี้ต่อยสองพักสองดูเข้าทางครับวันนี้เตะซ้ายต่อยซ้ายออกสตาร์ทนำไปก่อนคู่นี้ชอบไปทางด้านก้าวโพแดงศักแสนพันคู่นี้ออกทีเด็ดหนึ่งดาวส่วนทีเด็ดติดดาวคู่ที่สองเป็นการพบกันระหว่างก้องภูสิงห์อขำอินพบกับเพชรดาราสารฝันกีฬานาทวีคู่นี้ออกทีเด็ดสองดาวไปทางด้านก้องภูสิงห์อขำอินเตะหนักต่อยหนักต้นๆลุ้นนับลุ้นน็อกก่อนได้วันนี้ซื้อกันที่พลังหมัดชอบไปทางด้านก้องภูสิงห์อขำอินคู่นี้ออกทีเด็ดสองดาวส่วนทีเด็ดติดดาวคู่ที่สามเป็นการพบกันระหว่างลุงพานุแสงบารมีพบกับสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลคู่นี้ชอบไปทางด้านสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลหน้าเสือตัวเงินการฟิตซ้อมการทำมวยมาตรฐานกว่าวันนี้น่าจะแก้มือได้ครับวันนี้ทำนิดทำหน่อยราคามันเดินเสือพาเฮพาเข้าป้ายคู่นี้ออกทีเด็ดสามดาวไปทางด้านสิงห์อุบลสิทธิ์ออสพิบูลส่วนทีเด็ดสี่ดาวหันหลังแทงหันหลังต่อเป็นการพบกันระหว่างบังไฟพิฆาตสายมูซุปเปอร์คลับพบกับทางด้านเปรมพยัคฆ์พยัคฆ์เมืองชนคู่นี้ออกทีเด็ดสี่ดาวหันหลังแทงหันหลังต่อไปทางด้านบังไฟพิฆาตสายมูซุปเปอร์คลับชั่วโมงบินเก๋ากว่าเบอร์มวยกระดูกการผ่านมวยดีกว่าเยอะวันนี้อยู่ที่สภาพร่างกายอย่างเดียววันนี้มาเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดูแล้วปิดประตูแพ้วันนี้มองมุมไหนก็ดีกว่าจังหวะวงนอกจังหวะวงในวันนี้ชอบมากๆครับไปทางด้านบังไฟพิฆาตสายมูซุปเปอร์คลับอย่าลืมนะครับสมาชิกทุกท่านร่วมสนุกทายผลได้โดยพิมพ์คำว่าใครจะเป็นผู้ชนะระหว่างสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไซทองหรือเพชรลุ่งสกเอกวินพิมพ์คำตอบที่มั่นใจในคอมเมนต์แล้วแคปหน้าจอส่งมาที่ไลน์ แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า สมาชิกท่านใดตอบถูกลุ้นรับเสื้อมวยสกรีนลายสั่งทำพิเศษฟรีกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบไว้ด้วยนะครับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการตัดสินใจก่อนลงทุนและเช่นเคยสมาชิกท่านใดไม่อยากจะออกจากบ้านหรือไม่มีเวลาไปเวทีไม่อยากไปหน้าตู้ก็ต้อง แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า เรามีทั้งมวยเดี่ยวมวยชุดมวยสเต็ปหรือจะเป็นมวยพักยกที่เปิดเร็วปิดช้าเปิดราคากิ๊กเดียวมีราคากลางอากาศให้ออกตัวกันสดๆใครอยู่ตัวดีอยากจะออกตัวเราไม่ขัดเรามีเลทให้ออกตัวกันแบบเต็มที่หรือจะเป็นราคาแพงๆอย่างสองร้อยหกสิบเอ็ดเราก็มีให้ออกตัวหรือใครสนใจเข้าร่วมฟังมวยหูในกลุ่มที่ให้ราคาเปรียบคู่มวยรวดเร็วทันใจเหมือนอยู่ข้างสนามเองเร็วกว่าหน้าเว็บถึงหนึ่งนาทีหากมีการเปลี่ยนแปลงตารางและเวลาอย่างไรผมจะแจ้งให้ทราบลงในกลุ่มแบบรวดเร็วฉับไวทันใจแน่นอนครับอย่าลืมทักไลน์ แอท เจ เจ ศูนย์ เก้า ครบจบในวงการมวยที่ขึ้นไว้บนหน้าจอเพื่อเข้าร่วมกลุ่มของเราได้เลยนะครับหากชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ